สวัสดีครับ กระผมอดิศรเพียงเกษ วันนี้วันที่แปดกันยายนสองพันห้าร้อย หกสิบสี่ จับตา การลงคะแนนในวาระที่สาม ของรัฐสภาครับในวันศุกร์ที่สิบที่จะถึงนี้ ในวาระที่สามโดยการขานชื่อ ทั้งสสและสว จะโหวต เรื่องรัฐธรรมนูญที่ได้เสนอมาในวาระที่หนึ่ง และก็ตั้งกรรมาธิการวิสามัญและมาพิจารณาวาระสอง ถกเถียงกันได้ข้อยุติแล้วครับ แต่หลังจากวาระสองไปต้องทิ้งระยะสิบห้าวันถึงจะมาโหวตในวาระสาม ถ้ารัฐธรรมนูญผ่านการเลือกตั้งครั้งหน้าก็จะใช้บัตรสองใบ ในการเลือกตั้งมิใช่ใช้บัตรใบเดียวมีปัญหาเหมือนทุกวันนี้ ก็เป็นการเลือกตั้งง่ายๆครับบัตรสองใบบัตรใบหนึ่งก็เลือกคน อีกใบหนึ่งก็เลือกพรรค ซึ่งมักจะพูดกันประชาชนเข้าใจว่า เข้าใจพร้อมกันว่าเลือกคนที่ท่านรัก เลือกพรรคที่ท่านชอบ ถ้าจะให้รอบคอบต้องเลือกทั้งคนและพรรคไปพร้อมๆกัน ครับ รัฐสภาต้องทำหน้าที่ของท่านครับเพราะรัฐธรรมนูญแก้ไขยากลำบากมาก ตอนแรกจะตั้งสสร ศาลรัฐธรรมนูญก็วินิจฉัยว่าจะแก้อย่างนั้นไม่ได้ก็เลยมาแก้รายเป็นเรียงมาตรา สิบสามญัตติครับเหลือญัตติเดียวคือญัตติให้มีการเลือกตั้งบัตรสองใบนี่แหละ จึงขอวัดใจท่าน สมาชิกรัฐสภาครับเป็นหน้าที่ของท่าน การเลือกตั้งที่ประชาชนได้แสดงเจตนารมณ์เลือกคนก็เอาไปนับคะแนนเป็นคน เลือกพรรคก็ไปเลือกไปนับคะแนนเป็นพรรคมันไม่ใช่เรื่องยุ่งยากซับซ้อนอะไรง่ายๆที่ประชาชนเข้าใจ ผมก็คิดว่ามันเป็นเจตนารมณ์ของพี่น้องประชาชนในการเลือกตั้งจริงๆจะได้ตัวแทนของพี่น้องประชาชนมาทำงานในสภาและไปทำงานเป็นฝ่ายบริหารของชาติบ้านเมืองต่อไปเพื่อให้พรรคการเมืองมีความเข้มแข็งนะครับ ระบบรัฐสภาสามารถแก้ไขปัญหาของชาติบ้านเมืองได้ไม่ใช่ได้พรรคกระจัดกระจาย สี่สิบห้าสิบ พรรคไม่รู้อะไรเป็นอะไร มั่วกันไปหมดเช่นปัจจุบันนี้ก็ส่งความปรารถนาดีมายังสมาชิกรัฐสภาทุกท่านนะครับ ทำหน้าที่ของท่านในวาระที่สาม ส่วนอีกเรื่องหนึ่งอยากฝากกลอนไปให้ ทั้งสองมหาครับมหาสมปองและมหาไพรวัน แห่งวัดสร้อยทอง อยากเป็นนักเทศให้ไปอยู่วัดสร้อยทองนะครับสมัยก่อนอยากเป็นพระนักเทศให้ไปอยู่วัดประยูรอยากเป็นเจ้าคุณก็ไปให้ไปอยู่วัดมหาธาตุอยากเป็นนักปราชญ์ให้ไปอยู่วัดสามพระยาอยากเป็นมหาให้ไปอยู่วัดเบญหรือวัดปากน้ำในนี้อยากเป็นนักเทศให้ไปอยู่วัดสร้อยทองครับเจ้าอาวาสก็บอกว่าเทศได้ตามสบายนะครับมหาเถรสมาคมก็ไม่ได้ว่าอะไรเพราะการสอนธรรมะต้องเข้าใจยุคสมัยด้วยนะครับไม่ใช่ว่าเทศไม่อยากจะสอนไม่มีวิธีการสอนไม่มีวิธีการนิเทศที่จะให้ประชาชนมาสนใจธรรมะอย่างไรคนมาหันมาสนใจธรรมะเพราะมหาสมปองและมหาไพรวันครับ สาธุการพระมหาทั้งสองท่าน ทั้งสมปองไพรวันที่ขันแข็ง รถพระธรรมนำทางกระจ่างแจงเทศสำแดงล้ำยุคปลุกมวลชนแทรกอารมณ์ขำขันให้ชวนหัว มิตายด้านหมองมัวให้เห็นผล มีชีวิตให้ชีวาค่าของคน ประพฤติตนเป็นคนดีสีสังคม ให้กำลังใจ มหาทั้งสองท่านนะครับ มหาไพรวันเปรียญธรรมเก้าประโยคเป็นนาคหลวงนะครับ ได้เปรียญธรรมเก้าประโยคตั้งแต่เป็นสามเณร มหาสมปองได้ เปรียญธรรมเจ็ดประโยคพุทธศาสตร์บัณฑิตเกียรตินิยมอันดับหนึ่งจากมหาจุฬานะครับก็เป็นพระนักเทศที่เข้าใจสังคมเข้าใจว่าทำอย่างไรถึงจะให้เยาวชนหรือคนที่ไม่เคยสนใจธรรมะเนี่ยกลับมาสนใจธรรมะเป็นแสนสองแสนเข้าถึงเป็นล้านขอกราบนมัสการนะครับสาธุการพระมหาทั้งสองท่านครับ